สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายทรง เค แอล มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน อีกหนึ่งรุ่นงานแฟชั่นที่น่าใช้มากๆ รุ่นนี้ใช้ดีมากนะคะ ขนาดกำลังดี แล้วก็สวยโดดเด่นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีไว้อวดมีไว้โชว์นะคะ พี่ๆขาถือออกมาแต่ละครั้งรับรองว่ามีแต่คนมองอย่างแน่นอน ใบนี้เนี่ยขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สิบ นิ้ว กว้าง สิบ นิ้ว สูง หก นิ้ว หนา สี่ นิ้ว ราคาหนังจระเข้รุ่นนี้ อยู่ที่ สองล้านแปด สองล้านแปด จริงๆอะไซส์เขาจะเล็กกว่านี้ด้วยนะ ไซส์เล็กกว่านี้ใส่มือถือไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยไซส์ สิบ นิ้วเนี่ย พี่ๆขาใส่กระเป๋าตังยาวได้ จุของได้เยอะนะคะ ราคาคุ้มๆจากน้องเอ๋ค่ะ พี่ๆขา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สีส้มนี่เข้ามาใหม่ล่าสุด น้องเอ๋ก็จะหมุนให้พี่ๆได้รับชมหนังนะคะ เพราะว่าหนังที่คัดมาให้หนังสวยมาก ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆก็แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋ก่อน เสร็จแล้วอยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูล ขอรูปภาพขอข้อมูลเพิ่มเติม ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย น้องเอ๋ใจดีมาก ตลอดระยะเวลา หก ปีพฤศจิกายนเนี่ยครบ เจ็ด ปีเต็ม น้องเอ๋ตอบข้อความทุกวัน ยกเว้นวันที่ไม่ได้สบาย เจ็ด ปีนี้ไม่เกิน สิบ วันแน่นอน นอกนั้นตอบข้อความทุกวัน น้องเอ๋ใจดี แล้วก็ยินดีที่จะรับใช้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ พี่ๆขารับชมหนังช้าๆชัดๆ เพราะว่าใบนี้สวยมากเหลือเกิน ดูด้านใน รุ่นนี้ใส่กระเป๋ายาวได้สบาย เครื่องสำอางสบาย กุญแจรถกุญแจบ้านสบาย กระดาษทิชชู่กล่องแว่นตาสบายนะคะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ งานพรีเมียมมาก งานตัดเย็บด้านในก็ perfect ที่สุดนะคะ ช่องซิปด้านข้าง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจทักมาเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป โอ้แม่เจ้า พี่ๆค่ะสีต่อไปค่ะ สีน้ำเงินสด อื้อหือ สุดยอดมาก เอ๊ะ เราเพิ่งเห็นเหรอคะ สีน้ำเงินสด เออ สีน้ำเงินสด สุดยอดมาก สวยและโดดเด่นมาก อ่ะ น้องเอ๋ให้ดูใกล้ๆค่ะ พี่ๆค่ะ พูดถึงความสวยสดและโดดเด่นและหนังที่คัดมาให้เนี่ยนะ สุดยอด ใบเนี้ยเขาก็จะมีสายสะพายยาวให้ ตัวสายสะพายยาวก็จะเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะคะ ดูค่ะ นี่ อ่ะ ทีนี้เรามาชมรับชมสีน้ำเงินสดกันต่อนะคะ หนังที่ใช้ด้านหน้า ขนาด สิบ นิ้วเนี่ย เราจะต้องใช้จระเข้อายุประมาณเท่าไหร่ พี่ๆลองคำนวณดูนะคะ ซึ่งพื้นที่ท้องอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่มีน้อยกว่าหลัง ถ้ากระเป๋าจระเข้สิบนิ้วเนี่ยน้องเอ๋ให้แบบอย่างต่ำนะคะ จระเข้อายุ สาม ปีครึ่งขึ้นไป จระเข้อายุ สาม ปีครึ่งขึ้นไป นั่นหมายความว่า กว่าจะผลิตเสร็จนะก็ร่วมๆสี่ปี แต่จริงๆแล้วอ่ะเกินไหม คือปัจจุบันเนี่ยมีการขุนนะคะ ถ้าเลี้ยงก็ขุน คนเลี้ยงเขาก็ขุนแล้ว สามปีครึ่งนี้ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นอดีตเนี่ยอย่างน้อยๆต้องห้าปี แต่สามปีครึ่งเนี่ยใช้เงินไม่แตกต่างจากห้าปีแค่ลดระยะเวลาลงนะคะ ก็คือจะต้องขุน ขุนก็คือต้องอัดอาหารเพื่อให้เขาเนี่ยโต เจริญวัยอวบอั่นอย่างนี้ถึงจะได้หนังสวยๆมาให้พี่ๆได้ใช้งาน สีน้ำเงินสดค่ะ สวยมาก หนังสวยมาก พี่ๆโดดเด่นมาก เชื่อเถอะสีน้ำเงินสดนี่ในประเทศนี่ถือไม่กี่คนแน่นอน เพราะว่าหายากเหลือเกิน ดูด้านใน ด้านในนะคะ ผลิตจากหนังวัวแท้สีน้ำเงินสด งดงามเหลือเกิน โดดเด่นแน่นอน สะพรึงแน่นอน หรูหราอลังการแน่นอน จริงๆไซส์เล็กกว่านี้ก็ปาเข้าไปสองล้านแปดแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ มาต่อกันที่สีต่อไปสีแดงไวน์ พี่ๆค่ะสีแดงไวน์ โอ้โห หนังสวย สีสวย ฉ่ำ เชิญพี่ๆรับชมค่ะ สีแดงไวน์ ด้านหน้า สังเกตให้ดีนะ เวลาน้องเอกคัดหนังเนี่ยมาผลิตกับพี่ๆเนี่ย ความสวยงามนี่เทียบเท่ากับจระเข้บ่อเดียว พี่ๆไปซื้อจระเข้บ่อเดียวก็จะไม่ต่างจากนี้เลย หนังสวยแบบนี้เลยค่ะ หนังที่หน่วยคัดให้พี่ๆรับชมด้านหน้า ด้านหลังนะคะ เอ่อ ความงดงาม คือกว่าจะได้หนังแบบนี้ ความพิถีพิถันในการเลี้ยงดู จริงๆจระเข้เนี่ย ถ้ามีจระเข้สักสิบยี่สิบตัวถามว่าจะผลิตแบบนี้ได้กี่ตัว ได้กี่ใบได้น้อยมากค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่จระเข้ทุกผืนที่จะผลิตได้ เพราะว่าบางตัวมีรอยต่อสู้มีแผลเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถลงโชว์หนังได้แบบนี้ อาจจะต้องเป็นผลิตรุ่นอื่นเป็นกระเป๋าสตางค์อย่างนี้นะคะ พี่ๆขาข้อจำกัดในการผลิตอ่ะ ก็จะเยอะมาก จะแตกต่างจากกระเป๋าทั่วๆไป ถ้าเป็นกระเป๋าทั่วๆไปเนี่ย อืม วันหนึ่งเราอยากได้จำนวนเท่าไหร่เราก็ทำได้ แต่เป็นหนังจระเข้มันไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆนะคะ พี่ๆขาทั้งต้นทุนเอ่ยอะไรเอ่ย พี่ๆจะได้รับแต่ความคุ้มค่าอย่างแน่นอน ในเรื่องของความสวยก็คุ้มค่าที่สุด ในเรื่องของต้นทุนน่ะ กระเป๋าของเราต้นทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของความหรูหราเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่แพ้กระเป๋าใบไหนบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน ถ้าไปเทียบกันแล้วอ่ะ หายากกว่าต้นทุนสูงกว่า เอาอะไรมาไม่คุ้มล่ะคะพี่ๆค่ะ คุ้มที่สุดคุ้มแน่นอน ต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปจะเป็นสีแดงสดนี่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลย พี่ๆขาเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจริงๆ คุ้มค่าเหลือเกิน ที่สุดของที่สุด สีแดงสดค่ะ แล้วหนังคือสวยมาก น้องน้องเอกชอบสีแดงมาก เห็นไหม <laughs> น้องเอกชอบสีแดงมาก สีแดงเนี่ย โอ้โห คนวันอังคารใช้แล้วปังมาก สีเสริมเสน่ห์ คนวันพฤหัสกับคนวันอาทิตย์นะคะ สีแดงนี่เสริมการเงิน จริงๆแล้ว เอ่อ สาวๆทุกท่านเนี่ย ควรจะมีสีแดงติดตัวไว้แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เทศกาลต่างๆ งานมงคลต่างๆ ของทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ หรือว่า อ่ะ วาเลนไทน์นะคะ หรือว่า ตรุษจีน หรืองานมงคลในประเทศจีนหลายๆงานเนี่ยก็มักจะใช้สีแดง สีแดงเป็นอีกหนึ่งสีมงคลที่ทั่วโลกนิยมใช้ในวันสำคัญต่างๆ วันเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆขาโอกาสที่เราจะได้ถือได้ใช้ หรือเทศเทศกาลไหนที่เกี่ยวข้องกับสีแดงเนี่ยเราหยิบสีแดงสดใบนี้ออกมาเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะสวยและชนะเลิศมากนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปนะคะ เป็นหนังท้องสีเทาเข้ามาใหม่ล่าสุดและน้องเอ๋มีแค่สีละหนึ่งใบเท่านั้น เข้ามาใหม่ล่าสุดมีแค่สีละหนึ่งใบเท่านั้น สีเทาเป็นสีที่ดูสวยและดูมีราคามาก ดูเรียบหรูแต่ยังคงความอลังการนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้ถือสวยมากสะพายสวยมากนะคะอ่ะรับชมค่ะ รับชมสีเทาใกล้ๆ หนังท้อง โอ้สามปีครึ่ง อันนี้คืออย่างต่ำพี่ๆลองคิดดูนะคะ ถ้าเราจะต้องเลี้ยงจระเข้ทั้งหมดสามปีครึ่ง เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ พี่ๆคิดว่าใช้น้อยกว่าน้องหมาน้องแมวไหม ไม่ <laughs> เขากิน คือเขาตัวใหญ่กว่าขนาดนั้นน่ะ ขนาดน้องหมาน้องแมวเขาเราก็ยังหมดเดือนเท่าไหร่ ยังกินเท่าไหร่ น้องยังกินเท่าไหร่ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นน้องจระเข้เนี่ย ปีหนึ่งน้องจะกินหมดไปเท่าไหร่ สองสามปีน้องจะกินหมดไปเท่าไหร่ เขาก็เหมือนสัตว์ทุกชนิดนะคะก็คือต้องกินนะคะ พี่พี่ขากินเยอะด้วย สีเทาใบนี้สวยมาก หนังสวยมากที่หยิบมาแต่ละใบแต่ละใบพี่พี่ขาใจจะขาดใจจะละลาย สวยเหลือเกินอ่ะดูด้านหน้าด้านหลังมันสุดยอดมาก เนี่ยเวลาน้องเอ๋ให้พี่ชมเนี่ยน้องเอ๋ไม่ได้อยากจะลีลาไม่ได้อยากจะอะไรนะ แต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อต้องการให้พี่ๆเห็นแบบชัดเจนทุกใบทุกมุม เพื่อให้พี่ๆมั่นใจได้ว่า และตัวน้องเอ๋นะมั่นใจอยู่แล้วน้องเอ๋ถึงต้องแบบให้ดูช้าๆชัดๆอย่างเงี้ยทีละมุมทีละมุมเพราะอยากให้พี่ๆเห็นถึงความสวยงาม หนังแต่ละใบที่คัดมาเนี่ยโอ้โหงานพรีเมียมราคาหนึ่ง หกพันห้าร้อยบาทพี่รู้ไหมที่ต่างประเทศสองล้านแปดแต่ถ้าเป็นในเมืองไทยอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆต้องมีสองหมื่นห้าที่ต่างประเทศเอ่อแบบประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็โอ้สี่ห้าหมื่นนะคะมาต่อกันที่บริเวณหัวกะโหลก หัวกะโหลกมีสีดำค่ะพี่ๆหาดูกระดูกใบนี้นะเงางามมาก ความงามของจระเข้เนี่ยก็คือความโดดเด่นของมันก็คือแต่ละใบเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนี่แหละเสน่ห์ของมันมันก็เหมือนกับมนุษย์อะค่ะถ้าไม่ใช่ฝาแฝดอะเราก็แยกออกเลยว่าใครเป็นใครถูกต้องไหมคะอ่าบางคนมีริมฝีปากที่เรียวเล็กหรือบางคนมีริมฝีปากที่อวบอิ่มบางคนมีดวงตากลมโตหรือสาวๆบางคนอาจจะมีดวงตาที่เรียวเล็กอย่างเงี้ยคือจระเข้ก็เหมือนกันอย่างใบเนี้ยกระดูกก็ขนาดกลางๆพอดีพอดีนะตามไซส์กระเป๋ากระดูกด้านหลังก็เรียงตัวสวยหนังสวยและเงางามนะคะแต่ละใบแต่ละใบเขาก็จะมีความงามในแบบของเขาแต่น้องเอ๋ต้องย้ำกับพี่ๆก่อนความงามของจระเข้แต่ละใบจะต้องไม่เหมือนกันไม่มีทางเหมือนกันต่อให้มีวิธีกรรมวิธีในการผลิตเคมีที่เท่ากันสีที่เท่ากันสุดท้ายยังไงงานก็ออกมาไม่เหมือนกันนะคะมนุษย์เนี่ยควบคุมควบคุมได้แค่ขนาดเราอาจจะทำขนาดได้เท่ากันแต่น้ำหนักก็ยังออกมาไม่เท่ากันอยู่ดีเพราะว่าชั้นผิวหนังของจระเข้เนี่ยบางใบมีความหนามากกว่าต่อให้ผลิตเท่ากันสีก็ออกมาไม่เหมือนกันน้ำหนักก็ออกมาไม่เท่ากันอยู่ดี และมันคือความงามตามธรรมชาติ มาต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลต อ่ะ พี่ๆค่ะ สวยคลาสสิก ดูดีหรูหรา ถ้าได้ถือแล้วมีแต่คนมอง แน่นอน จากประสบการณ์ของน้องเอ๋นะคะ หลายๆท่านที่รับไป จะส่งข้อความมาบอกตลอดเลย โอ้โห น้องเอ๋มีแต่คนชอบ มีแต่คนชอบ พี่ให้เพจน้องเอ๋ไปแล้วนะ พี่ให้ เอ่อ ช่องน้องเอ๋ไปแล้วนะ เดี๋ยวฝากครอบครัวญาติพี่น้องมาค่ะ มาเลย คือพอเห็นของจริงกันแล้ว ก็มาซื้อกันทั้งบ้าน เพื่อนๆนะคะ พี่ๆหลายๆท่านก็ตามมาซื้อกัน เยอะแยะมากมาย เพราะว่าประทับใจในความคุ้มค่า แล้วก็ราคา แล้วก็ความสวยงาม ถ้าของน้องเอ๋ไม่สวย น้องเอ๋ไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าน้องเอ๋มีขายของปลอม น้องเอ๋ก็ไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้นานขนาดนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ไปต่อกันที่สีสุดท้าย สีละหนึ่งใบ หัวกะโหลกมีทั้งหมดสามสีนะคะ ดำ น้ำตาลช็อกโกแลต แล้วก็สีม่วงนี่เข้ามาใหม่ล่าสุด เอ่อ สีนี้สำหรับสาวๆที่มีความมาดมั่น น้องเอ๋ก็ไม่อยากให้พลาดเลยนะ สาวๆที่มีลักษณะความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์และน่าหลงไหล ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถือกระเป๋าใบนี้ คือลักษณะความสวยมาดมั่นมีเสน่ห์และน่าหลงไหลจะอยู่กับพี่ๆทันที สีม่วงเป็นสีที่สวยมาก สำหรับเจ้าแม่ที่ดูสวยทรงพลังและเป็นดั่งนางพญา เหมาะกับสีม่วงมากๆเลยนะคะ โดดเด่นนะหัวกะโหลกแบบหืมชัดเจนมาก ปีหนึ่งจะได้ขายกี่ใบไม่รู้ เดี๋ยวรับชมน้องเอ๋ไปนานๆก็นับเอาเองนะคะ พี่ๆค่ะว่าอย่างเงี้ยรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยโอเคสี standard อาจจะมีมากเพราะเป็นสียอดนิยม แต่สีแบบเนี้ยสำหรับนักสะสมและสาวแต่งตัวเก่งมีความเป็นนางพญาสูง หนูขอแนะนำนะสีม่วง สวยจริงๆ คุ้มค่าจริงๆ ใบละ หกพันห้าร้อย บาท น้องเอ๋บวกกำไรหลักร้อยย้ำนะคะ ไม่ใช่ต้นทุนมา สองสามพัน พี่ๆค่ะ ไม่ใช่นะ หนูบวกกำไรหลักร้อย หนูย้ำกับพี่ๆตรงๆ หนูบอกตรงๆ จริง ต้นทุนมา ห้าพัน กว่าบาท หลักร้อยนี่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลย นี่บอกกับพี่ๆตรงๆ พี่ๆขา จระเข้น่ะต้นทุนมันสูง ไม่ใช่แบบ สองสามพัน จะผลิตได้ ไม่ใช่ใบนี้ห้าพันนี่ก็ยังถือว่าต่ำกว่าต้นทุนเลยนะ ต้นทุนก็ ห้าพัน กว่าบาท หนูขาย น้องเอ๋ขาย หกพันห้าร้อย บาท กำไรหลักร้อยนี่น้องเอ๋ย้ำหลายรอบเลยนะ เพราะว่าพูดเรื่องจริงนะคะ น้องเอ๋พูดเรื่องจริงกับพี่ๆ แต่ที่อยู่ได้เพราะว่าได้จำนวน หลายๆท่านน่ะได้รับไปแล้วติดใจ สวยคุ้มค่าก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ พี่ๆขาลองตัดสินใจซื้อไปสักครั้งหนึ่งแล้ว พี่ๆจะกลับมาซื้อเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ